สวัสดีครับ มื้อนี้เซอร์ไพรส์ครับ บังเอิญมาก ๆ ครับ บังเอิญมาก ๆ มาเจอใครก็ไม่รู้ จอดรถคู่กันเลยครับ ผมว่าจะไปจอดกินข้าว นี่ มาเจอคนงาม อดีตคนงาม
สอง
ส่งของลูกค้า เจอลูกค้าข้างทาง
โอ้ ไม่เท่าไรครับ ไม่เท่าไร
ต้องอะไรกู้แล้ว
เต็มหมดเลยอ่ะ
มีแต่ของเล่นครับสำหรับสายบรรทุก
ยันหลังคาหรือเปล่าหลังคาข้างบนเล้าไฟ
ส่งมาสองเจ้าเลย
เอาวันนี้ท่ออย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ได้ ส่งไปสองเจ้าแล้ว
อ๋อ
อ๋อส่งสองเจ้าแล้ว
ที่จริงมาเต็มรถ เปิด เปิดขายมันอยู่นี่เป็นยังนะ
นะ
เปิดไฟขายเลย ขายอยู่นี่เลย แวบๆไปเลย
เธอก็ทำรถสีขาย
บอ
แต่ก่อนมันไม่ขาย
บุรีรัมย์เยอะแล้ว
ตามกัน
อันนี้ก็มีครับ กันหมากันหมา เต็มเลย
สามร้อยสามร้อยกว่าคู่
เนี่ย สแตนเลสครับ งานสแตนเลส ผลิตเอง
ใช่ครับ
ควัน
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งหน้าไหมค่ะ
โตเลยดิเออ
เบิ่ง ว่ามัน
ไข่งามเลย
จะมาไก่เหมือนเข้าแม่จ๋าไปหุ่น
ว่ามันท้องผู้สาว
ไม่ได้
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะมาส่งของ
กินหลาย
ไม่ค่ะมาส่งของ
ที่เขามาหันเนาะ
เออ กินอิ่มมันลงพุง
อืม คล้ายๆคนท้องเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาขายท่อนะคะ เจอลูกค้าข้างทาง นายไปเลือกที่จะเอาแบบไหน
<laughs>
เร็วๆ
พ่อแจกก็แจก ขายดีแล้ว ข้างบนก๋วยเตี๋ยวบ่
ซื้อซื้อ เดี๋ยวซื้อห้าแถมหนึ่งอะ
ซื้อท่อหา
อู้
ซื้อท่อชุดห้าชุดแถมท่อใบหนึ่งใบ
งอก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ใบหกนิ้วนะ
อืม มันเป็นใบหก
ทายทายไปคอมเมนต์มาสิแจกน่วม
ฮะ
ทายเนี่ย
ขายลงแล้ว
เออไปกอบปลูกเขามา
มันสิน่วมนักมวยนะ
มี อ่าลูกค้าจะสนใจเป็นแบบไหนคะ อันนี้เป็นท่อเอสแถบพักนี่อันนี้จะเป็นท่อเรียงนะคะ
อืม ราคา ราคาทักแซทนะครับ ทักแซท
ราคาทักแชท
มีราคาปลีก ราคาส่ง
มีค่ะ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะรับไปไปขายต่อ หรือว่าไปรับไปใส่ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย สนใจสอบถามได้นะคะ
วันนี้ส่งทั่วไทยครับส่งทั่ว
เรามีราคาเป็นกันเอง ราคาไม่หลอกไม่น่ามานะคะ
มีราคามิจฉาชีพไหมครับ
โอ้ยราคามิตรเหรอ
มิจมิจฉาชีพมิตรภาพมีหมดครับ
มิตรภาพมิจฉาชีพอยากได้แบบไหน
มีหมด <laughs> ดวงเฮง
กวนเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าเต็มคันรถมอหรือว่าโหลดรถ
อันนี้แบ่งลงสองล้านแล้ว
แบ่งแบ่งมาสองเจ้าแล้ว
อืม
มาเรื่อยๆค่ะ มันมืด
เฮาเฮาสิเฮาสิสบายไปหน้าหรือลำบากไปหน้านี่
โอ้ยจังเลยเนาะ
ออเดอร์ทันบ่ทันแล้วทำไม่ทันนะช่วงนี้
ทำไม่ทันแล้วค่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นคือ
แต่ก็เฮ็ดคือเก่า
ทำเหมือนเดิม ลูกค้าที่เคยเอากับเราเขาก็ยังสนใจเราอยู่
เอาดังๆเนี่ยพูดกัน
แล้วอันนี้คือออเดอร์ไปเครื่องรถเหรอไหม
อืมส่งมาสองล้านเหลืออีกสองล้านแม่นบ่นี่
มีออเดอร์ออเดอร์มีออเดอร์เนี่ยก็คือมีเจ้าของไปเครื่องรถเหรอ ก็จะเหลือเหลือที่ยังเราเอามาเผื่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าหลาย
อ๋อ ข้างบนก็มีเอสมีอะไรเสียดายมันเป็นกลางคืนครับ
ค่ะ
มาพ้อโดยบ่ได้นัดหมายครับ
ไม่พอให้ตะดมมาเรียกเขา
สนใจก็สั่งได้ครับ
สั่งได้ค่ะ จะเอาไปใส่รถตัวเอง หรือว่าจะเอาไปขายลูกค้า หรือว่าจะเอาไปใส่ลูกค้า
มีปลายทางบ่นี่รึบ่มีคือเก่ามีแต่โอน
ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ ที่เหตุผลไม่อยากเก็บปลายทางคือหนึ่งย่านลูกค้าตีของกลับ
ของมันใหญ่มันส่งยาก
<laughs> มันของชิ้นใหญ่แล้วก็มันแพงนะ
แล้วของมันไอ้นี่นำมันบุบมันก็เสียหายมันบ่งามมันเสียราคา
ใช่แล้วทุกวันนี้ขนส่งก็
นะอย่างว่า
ยังว่านี่แหละ ไอตัวเนี้ยเขากำลังคิดเลยเก้าจุดห้า
มีเก้าจุดห้าคือบ่เฮ็ดสิบ
สิบก็ม
หรือมันไม่ลง
ี อันนี้ก็สิบ
เก้าครึ่งมันจะสวยกว่า
อืม
อันนี้สวยกว่ามันยาวดิ
เป็นแบบสั้นแบบยาวแม่ค้ามักแบบใดมักแบบยาวหรือแบบสั้น
หมักยาวๆอ่ะแล้วยาวๆเนาะมันยาว
มักยาวๆ อืม <laughs> โธ่โธ่เดี๋ยวนี้เขาบ่ถือกล้องแล้วพี่น้องเอ้ยโดนๆได้เห็นเขาเทื่อหนึ่งเขาบ่ได้ถือกล้องแล้วเขาถือแต่เงิน
ละ เขาล่ำแล้วเนาะ
กับใบทวงหนี้
ก็ไปทั่ว
ข้างบนเป็นหยังเป็นกระเช้าบ่
มีกระเช้ากระเช้าใส่ผ้าใบ
กระเช้ากับราว อ๋อ
กับท่อ หม้อก๋วยเตี๋ยว
เอาเลือกเอาทำไมเปิดประตูให้เราไหม
เว้ยสิเลือกเฮ็ดหยังเนาะสิแจกอิหยังก็แจกแหล้วเนาะ
เอาก็ยังมาซื้อหาชุดแจกทองของนิ้วใบหนึ่ง
อันซื้อกระดาษลังได้บ่ สิเอาไปขาย
กระดาษลังนี่ซื้อมาจากร้านของเก่า
อืม
ใส่จนบ่มีแนวใส่เลย
เอามากันเพื่อไม่ให้ท่อมันกระแทกกันเดี๋ยวมันจะเสียหายใช่
กันลายกันลาย กันบุบ
ท่อซื้อมาจากร้านของเก่า เรากลับไปก็สิค้นไปขายร้านของเก่าขึ้น
ตอนนี้เขามีโรงงานผลิตเองครับ
ไปขายข้างหลังบ้าง ไออะไรข้างหลังกันหมากันแมวเหรอ
ขาย อ๋อ กันแมว <laughs> กันหมาเราก็มีนะคะ
กันกันหมาถามมีไหม
กันหมาถามก็มี
<laughs>
เล็บ
ตอนนี้ขนส่งเขากำลังให้ให้ใช้แบบนี้
เล็บ
ใส่
เนี่ยออเดอร์อัน
อ๋อบังคับบ่
แมนออเดอร์นี่กำลังมาแรงเลยเลย
เอา
มันตรวจไม่ผ่าน
เพราะอะไร
แบบนี้
ตอนนี้คือเขาให้มาใช้เป็นกล้องเหลี่ยมแล้วก็ จากตัวรถลงมาสี่สิบเซน
อืม
จากกระบะ
เพื่ออะไร
บอกยังขายปีกขายส่ง
ก็ ชี้ช่องทาง
มี
บอก เอฟ ซี ด้วย
อืม
ชี้ช่องทางให้
อันนี้ก็มีราคาขายปลีกและขายส่งนะคะ
ใครอยากได้ก็ติดต่อ
สั่ง
อันนี้
สั่ง
มีขนส่งใส่แบบนี้เหรอเด้อ
อ่า
เอฟ ซี
อันนี้เป็นเลท
ใช่
กลมไม่มี
ก็มีครับก็มีแต่ว่า
กลมมี
แต่ว่าเหลี่ยมสวย
มันจะตรวจสภาพไม่ผ่าน
อ่ะกลมไม่ให้อีก
แต่
ใช่ไม่ให้
รอบก่อนมาเป็นกลม แต่รอบนี้ต้องเอาแบบนี้ แบบนั้นบ่ผ่าน
เท่านั้น
คือว่าพอพาน
ขนส่งเขาไม่ผ่าน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่างานเราไม่ผ่านนะ
เออ ก็ต้องพูดให้มันเข้าใจ
ขนส่งไหม
ขนส่งเขาไม่ผ่านเขาเน้น
แต่ถ้าเราเข็นอย่างนี้ขนส่งให้ผ่านไหมนี่
เขาเน้นแบบนี้
เราเข็นไปอย่างนี้ <laughs> ขนส่งไม่ให้ผ่านเขา
เอาผ่านมาเหรอเด้อ
นั่นแหละ
พอเฮ้ยนู่นนู่นนู่นรถแต่งสวยมา
ไหนอืม
รถแต่งสวย
ผ่านมาพอดีเขาเก็บด่าน
อ่า
กำลังจับอยู่สี่คัน ชี้เลย อุ้ยอุ้ยพลาด เงาทั้งคันเลย
บอกจับไปจ๋าครั้งลืมเลยสนใจก็ติดต่อเจจ๋าเลยนะครับเด้อ
มันคมไม่ผ่าน
เขา เขาเป็นเจเขาสุขสบายแหละครับโพสต์คลิปให้เขาเห็นหน้าใน เอฟ ซี เขาคิดฮอด
กระไทย
กินข้าวกับหยังก็โพสต์แน่มื้อนี้ครับถ่ายโรงงานถ่ายหยังเขาเบิ่งแหน่เขามี
อยากทำงานทุกวันเนาะ
ผลิตเอง
เป็นส่งออเดอร์
มี
ถ่ายไปแบบจักนาทีสองนาทีก็ได้ถ้าเขาคิดฮอด เดี๋ยวเขาว่า
เอาพี่อันนี้มันหลุดแล้ว
นี่มาพ้อกันอยู่ข้างทางครับขี่รถไล่ด่ากันมาเป็นร้อยโลหากบ่เห็นกันข้อดีของ Facebook ครับ เห็นเขาโพสต์
ช้าก็เจอแม็กคาเรนจม
จะจอดวะ
บ่สวนกันสี่เลน
จอดนะ คนละเล่นเนาะ
อ๋อ
เอ้าเล่น
อันนี้มาจอดรถไล่ด่ากันเลยครับเดี๋ยวจะเขาจะไปส่งไสเนี่ยบ่ฮู้นะเขาหรอกครับ
อ้าว
เอา ต่างประเทศบ่
แมน
อืม
มาจากต่างประเทศเลยมาเป็นรถบัสคันรถเลยอะ
จอดนะ
แมนมาซื้อของมาเดียน
เอาเธอก็ไม่มีแอปแปลภาษาเหรอ
ไม่เขามีล่ามอยู่ แล้วทีนี้เขาจะรูดบัตร
อ๋อ
<laughs> แล้วแล้วที่ร้านเราไม่มีรูด
อืม
<laughs> เขาบอกถ้ามีอะเขาจะเอาเยอะ <laughs> เขามีเงินสดอยู่มาจากมาจากบาท
เราไม่มีเครื่องรูดบัตรเรามีแต่เครื่องรูดทรัพย์
เรามีแต่เครื่องรูดทรัพย์ เขาถามว่ารูดบัตรได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันครับ เจอกันอยู่บางเลนนะอยากได้หยังเจ๊จ๋าติดต่อเอา
เจอกันร้านพิกัดร้านนะคะ อยู่อ่าอำเภอบางเลนอยู่เส้นบางเลนกำแพงแสนนะคะ
เครื่องบิน
อยู่แยกไฟแดงเครื่องบินลำใหญ่ ๆ อยู่ตรงข้ามปั๊ม พี ที สีเขียวนะคะ
ถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้ก็จะมีส่วนลด
ถ้าลูกค้า มาจากคลิปอ่าสาวดัมซิ่งนะคะ หรือว่ามาจากทางพี่ดม
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เรามีอุ้ย ซื้อซื้อของร้อยหนึ่งลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ก็ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มีส่วนลดนะคะ
แต่ต้องซื้อ
แต่ต้องซื้อ
ยี่สิบบาทขึ้นไป
ใช่ แล้วอ่ะหลักพันขึ้นไปอาจจะมีของแถมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าได้เจอเจจ๋าเองนะครับเด้อนะนี่ไม่เงินมาเจอกันครับเนี่ย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ